สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทาง หวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้เนาะท่านใดที่ติดตามลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ถามว่าแนวทางมาทั้งทั้งสามสูตรเลยเนาะ นะครับสูตร สามรอบไม่ใช่สามสูตรเนาะสามรอบรอบแรกก็คือลาวสตาร์นะครับเนาะท่านใดที่ติดตามลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับแล้วก็ อีกสูตรที่ผมแนะนำก็คือว่าให้ดูผลลาวสตาร์เนาะแล้วไปเสี่ยงโชคในรอบ วี ไอ พี นะครับสายวิ่งสายรูดก็ถือว่ามาทั้งสองตัวนะครับ หวยลาวสตาร์ผมให้สี่กับสามเนาะวันนี้ผมผลที่ออกห้าเจ็ดห้ากับสี่แปดเนาะใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่แปดตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกห้าหนึ่งสองกับ ห้าสี่เนาะอันนี้ก็ท่านใดรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้าสี่ตรงๆเน้นๆเหมือนกันนะครับพี่ๆเนี่ย ก็ถือว่ามานะครับเด้งๆเลยนะครับมาทั้งรูดทั้งเจาะนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับสายวิ่งสายรูดเนาะให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดรอบนี้นะครับ เมื่อวานนี้สี่กับห้ามานะครับพี่ๆเนาะเนี่ยมาคู่กันเลยท่านใดเลือกห้ากับสี่วิ่งรูดรอบนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับวันนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะ ลาวสตาร์นะครับให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สามตัวนะครับ สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์เนาะ สำหรับแนวทางรอบดึกนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ <coughs> เมื่อคืนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ลง ไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับลาวกาชาดแล้วก็ดาวดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์เนาะเมื่อคืนนี้พอไม่ลงนะครับ ไอ้ลาวกาชาดเนาะมาเต็มๆเลยนะครับพอดีง่วงนอนนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ไม่ได้ลงให้เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามตัวนะครับหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็หนึ่งสี่นะครับผม ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับในทุกๆรอบเนาะก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่นะครับเนาะชื่นชอบสายวิ่งสายลูดในรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้สังเกตดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับเนาะแล้วชื่นชอบตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่ง ค่อยเอาไปวิ่งรูดในลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะเพราะว่า เข้ามาเกือบทุกวันนะครับเนาะมาเกือบทุกวันเนาะสูตรนี้นะครับพี่ๆก็ลองวิเคราะห์นะครับดูนะครับว่าแนวทางนั้น จะเป็นตามที่ผมคิดคำนวณไว้หรือเปล่านะครับพี่ๆเนาะส่วนมากนี่มานะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ